สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้อยู่กับผม Adminroy เกมรีวิวนะครับ วันนี้อยู่กับเกม Rust นะครับ Rust Serve เอ่อ Insurity อะไรไม่รู้นะครับจำไม่ได้ชื่อย่อคือ Rust It นะครับ หรือ Rust ไอ ที นั่นเองนะครับ อ่านอย่างนี้ป่าวะ
เฝ้าบ้านกันดีๆนะครับผมไม่อยู่นะ
โอเคครับ
พี่เต่าเขาไปพี่เต่าเขาไปเคลียร์พี่เต่าเขาไปเคลียร์เรื่องหอด้วยเขาก็ไม่อยู่เหมือนกัน
อะไร
เพราะนั้นฝากเฝ้าบ้านหน่อยแล้วกัน
ไม่อยู่แป๊บเดียว
พี่เต่าเขาหัวหน้าอืมไม่อยู่
เดี๋ยวก็มาเว้ย
ใครอ่ะ พี่เต่านะ
เออ เดี๋ยวก็มา
เดี๋ยวก็มาบ้าบออะไรล่ะครับ
อะไรนี่พี่พูด
เขาบอกว่าสุก
นี่พี่พูดเอง
เขาบอกว่า อ้าวพี่เต่าอ่ะ
เออ
อ้าวเวรเก่าแล้วไม่ออนกาลีน่าวะโอ้
เดี๋ยวเข้าไปรอแป๊บหนึ่ง
ตกใจหมด เอาหรอว่า
โอเคนะครับนี่ก็มีปัญหากันนิดอ่ะ
แจกกล่องฟ้าครับ
มันยังไม่หยุดครับ โอเคครับ
แจกกล่องฟ้าที่สมอครับกล่องฟ้าครับกล่อง
อีกบ้า โอเคครับ มาต่อดีกว่าโอเค พอดีครับ มีปัญหานิดนึงนะครับกับเซิร์ฟนี้นะครับ ไม่เซิร์ฟ ไม่เซิร์ฟนี้ครับ ทุกเซิร์ฟครับ
ตุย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 
นี่ครับ gunpowder ครับ เอ้ยเอ้ยมามา เห็นไหมครับ มี gunpowder เอ้ย มีซัลเฟอร์นะครับ ทั้งหมดห้าร้อยนะครับ ผมต้องกดยิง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 เงี้ย แล้วมันจะครบอะครับ ครับ ผมมาเลยมาเสนอโปรแกรมโปรแกรมหนึ่งนะก็คือชื่อ auto click สองจุดสองจุดหนึ่งนะครับ
โอเค
มีความสามารถยังไงนะ คือความสามารถก็คือ สามารถ auto click นะครับ
แต่ผมอยู่ในห้องกาลีน่าท้องนะ
เออ
ผมมาอยู่แป๊บนึง
เออเรื่องของมึงเหอะ <laughs> นะครับ ก็คือครับ มีความสามารถกด F เอฟ สาม นะ ฟังก์ชันไม่ต้องปรับ ปรับอะไรมาก ปรับอันแรกนะให้เป็นหนึ่งนะครับ แค่นั้นคือ speed นั่นเอง speed ในการคลิกนะครับ ก็คือเศษหนึ่งเอ้ยหนึ่งส่วนพันนะครับ หนึ่งส่วนพันวิ
โอ้คิดว่าไปเคลียร์หอแล้วพี่เต๋าบัด
นะครับ
ตกใจหมดเลย
แม่งไม่หยุด เดี๋ยวขออนุญาต
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยใครมาวะน่ะ
ไม่ นี่ครับ นี่แน่ ปิดเสียงไปซะ อีกสอง นะครับ เวลาจะกดมันก็กดลำบากนะครับ เพราะมันจะไอ้นี่น่าจะต้องใช้โปรแกรมช่วยกันนี่ไม่ใช่โปรหรือว่าเป็นโปรแกรมช่วยยิงคนหรือมองทะลุอะไรใดๆทั้งสิ้นเราทำอะไรไม่ได้เลย นอกจากการกดเร็วนะครับ นี่ครับ กด เอฟ สาม นะครับปื๊ดมันจะทำการคลิก auto click ให้เรานะครับทำให้เรา กดได้เร็วขึ้นนะครับ ไม่ต้องไปคลิกทีละทีครับ เนื่องจากจะเมื่อยมือครับปุ่มอาจจะพังเร็วด้วยนะครับ โปรแกรมนี้ช่วยได้นะครับ ช่วยคุณได้ โปรแกรมนี้ช่วยคุณได้ เห็นไหมครับ มันก็จะเร็วครับ ทำอะไรมันก็จะเร็วขึ้นนะครับ เนี่ยเดี๋ยวจะอัพให้ในทางทาง description นะครับ นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ